ตอนนี้เนี่ยมีใครบางคนอาจจะตั้งคำถามอยู่ในใจ แล้วก็อยากจะถามคุณออกไป เพราะมีความอยากจะรู้เรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะ และคำถามที่เขาอยากจะถามคุณคืออะไรสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้นี่คำถามที่เขาอยากจะถามคุณก็คือว่าสำหรับคุณน่ะ เขาเป็นรักแท้หรือเปล่าว้ายเนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นรักแท้ของเขาแล้วคุณล่ะคิดว่าเขาอ่ะเป็นรักแท้ของคุณไหมว้ายนะคือถ้าเกิดว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่แล้วอยากจะตั้งคำถามนี้แสดงว่าเขารักคุณมากๆรู้สึกดีกับคุณมากๆแล้วก็น่าจะอยากเดินมาถามคุณตรงๆเลยว่าสำหรับเขาแล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนเป็นรักแท้ของเขาแล้วคุณน่ะรู้สึกเหมือนกันไหมส่วนถ้าเกิดว่าคุณแอบชอบใครอยู่รู้สึกดีกับใครอยู่คุณอาจจะเตาะคุณอาจจะจีบคุณอาจจะหวานคุณอาจจะหยอดเขาอยู่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้รู้สึกดีกับคุณมากแล้วนะและเขาน่าจะอยากรู้ว่าสำหรับเขาตอนนี้ความรู้สึกของเขามันพรั่งพรูมันมากขึ้นแล้วแต่อยากรู้ว่าคุณน่ะ เห็นเขาเป็นรักแท้จริงๆหรือเปล่าว้ายอยากได้ confirm เข้าใจปะหรือถ้าเกิดว่าคุยกันอยู่นะแต่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ต้องบอกเลยภายในหัวใจของเขาตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารู้สึกเห็นภาพคุณชัดเจนในเรื่องของการแต่งงานหรือการเป็นคู่ครองกันแล้วนะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังมีความคำถามเนาะที่มันอาจจะยังไม่แน่ใจเลยอยากจะถามคุณออกไปเพื่อความแน่ชัดว่าภายในหัวใจของคุณนะคุณเห็นเขาเป็นรักแท้จริงๆหรือเปล่า นะเราเป็นรักแท้ของกันและกันหรือเปล่า นะหรือถ้าเกิดว่านะคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะหรือมีแฟนอยู่แล้วก็เป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีคนแอบชอบคุณเพิ่มนะ และเขาก็รู้สึกว่าดึงดูดใจกับคุณนะรู้สึกว่าคุณเหมือนคู่แท้เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็อยากจะรู้ว่าคุณน่ะมีความรู้สึกแบบนี้แปลกๆอ่ะเหมือนกันไหมส่วนถ้าเกิดคุณมีคู่อยู่แล้วนะหรือมีแฟนอยู่แล้วถ้างอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกว่าภายในหัวใจของเขาเขายังเรียกร้องหาคุณอยู่เขายังรู้สึกดีกับคุณอยู่เขายังรู้สึกว่าคุณคือ รักแท้ของเขาอยู่แต่เขาก็อาจจะอยาก confirm ว่าคุณยังรู้สึกเหมือนกันไหมนะคะเช่นเดียวกันหากคุณมีแฟนอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขายังคงรักคุณอยู่เต็มหัวใจและก็อาจจะอยากจะ สอบถามคุณไปว่าภายในหัวใจของคุณนั้นยังรักเขาและมองเขาเป็นรักแท้อยู่เต็มหัวใจเช่นเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ คุณคิดว่าเขาเป็นรักแท้ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ
เขาจะพาคุณไปเปิดตัวให้เพื่อนและครอบครัวของเขาได้รู้จักคุณและมีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยว่าคบหากันกับคุณอยู่ว้า เนาะ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณคุยอยู่นะหรือว่ามีความสัมพันธ์อยู่ช่วงเวลาเนี้ยเขาคิดที่จะเปิดตัวกับคุณและเร็วๆนี้มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะพาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนของเขากับครอบครัวของเขาและมีโอกาสที่จะโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียด้วยว่าคบหากับคุณอยู่ นะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความรู้สึกแน่ใจและมั่นใจในตัวคุณแบบสุดๆไปเลยนะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆมีความถูกใจคุณสุดๆนะมีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มีความรู้สึกเหลือเกินว่าคุณเป็นคนที่เขา อยากจะอยู่ด้วยตลอดไปมีโอกาสเหลือเกินว่าเร็วๆไวๆนี้เขาเปิดตัวคุณแน่นอน นะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขาเปิดตัวคุณแบบเร็วขึ้นนะหรือมีความหนักแน่นในการที่จะเปิดตัวคุณมากขึ้นนะจะทำอย่างไรได้บ้างวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมะธาโรจะมาแนะนำ3วิธีนะคะ3วิธีที่จะทำให้เขา มั่นใจหนักแน่นและ take action ในการเปิดตัวคุณอย่างแน่แท้แน่นอนจะเป็นอะไรกันบ้างสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะนี่คือการแรนดอมใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณไม่เป็นไรดูคลิปใหม่ก็ได้นะจ๊ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่าทำอย่างไรได้บ้างให้เขาเปิดตัวเรากับเพื่อนกับครอบครัวแล้วก็เปิดทางโซเชียลมีเดียด้วย นะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ และนี่คือ 3 วิธีที่จะทำให้เขาพาเราไปเปิดตัวกับเพื่อนและครอบครัวรวมถึงโพสต์ทางโซเชียลมีเดียข้อที่ 1 ทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์และมีความโดดเด่นมากที่สุดอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอ นะนั่นหมายความว่าเราต้องทำชีวิตของเราให้ดี ให้ดูดีดูโดดเด่นดูมีเสน่ห์ดูมีออร่าดูมีราศีดูดีที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้า เขานะขาดคนที่ดูดีโดดเด่นคนนี้ไปเขาจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตโอ้นะเมื่อเราโดดเด่นดูดีขนาดนี้ต้องบอกเลยเขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตอยู่แล้วเมื่อเขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตเขาก็จะรีบเปิดตัวเรายังไงก็ล่ะ นะคือเขาจะภาคภูมิใจในตัวเราแล้วก็อยากจะเปิดตัวเราให้กับครอบครัวและเพื่อนของเขารวมไปถึงทางโซเชียลมีเดียได้รับรู้เขาจะรู้สึกอยากอวดหนูเข้าใจป่ะข้อที่2มีชีวิตของตัวเองมีระยะห่างให้เขารู้สึกว่าจะต้องรู้สึกกลัวที่จะเสียเราไปบ้างโอ้นะนั่นหมายความว่า เราอาจจะต้องมีระยะห่างกับเขาบ้างทำให้เขารู้สึกนึกถึงคิดถึงทำให้เขากลัวที่จะเสียเราไปบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขากลัวที่จะเสียเราไปเขาก็จะรีบเปิดตัวกับเราอีกไงล่ะโอ้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาเปิดตัวพาเราไปเปิดตัวกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะหรือทางโซเชียลมีเดียเราจะต้องทิ้งระยะห่างให้เขากลัวจะสูญเสียเราไปซะบ้างนะอย่าตัวติดกับเขาอยู่ตลอดเวลาอย่าทำให้เขารู้สึกคาดเดากับเราง่ายเกินไปทำให้เขารู้สึกสงสัยในตัวเราบ้างทำให้เขากลัวที่จะเสียเราไปบ้างเขาก็จะได้มีความพยายามที่จะ take action ในการเปิดตัวนะคะหรือพาเราไปเปิดตัวกับเพื่อนกับครอบครัวนะหรือกับทางโซเชียลมีเดียมากขึ้นยังไงนะล่ะโอ้ นะข้อที่3ทำให้เขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ของกันและกันนะนั่นหมายความว่าเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ happy มีความสุขมีความสบายใจนะแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าภาคภูมิใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันภาคภูมิใจเวลาที่มีกันและกันไปไหนมาไหนก็เป็นหน้าเป็นตาของกันและกันมันจะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเปิดตัวคุณเหลือเกินจะรู้สึกอยากอวดชาวโลกจะรู้สึก happy มีความสุขและมีความสบายใจเขาก็จะพาคุณไปเปิดตัวนะกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวหรือทางโซเชียลมีเดียคือวางตัวให้ดีอะค่ะเนาะทำให้เขารู้สึกว่าถ้าไปเจอเพื่อนเขาเพื่อนเขาต้องรู้สึกชอบเราแน่ๆเลยไปเจอครอบครัวเขาครอบครัวเขาต้องชอบเราแน่ๆเลยนะคะเหมือนที่เขาชอบเราเหมือนที่เขารักเราเหมือนที่เขาหลงเราแบบนี้นะถ้าเปิดทางโซเชียลมีเดียคนทุกคนจะต้องอิจฉาเขาแน่เลยที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าคุณทำได้แบบนี้ต้องบอกเลยว่ายังไงยังไงเขาก็จะรีบพาตัวพาคุณไปเปิดตัวพาตัวไปเปิดคุณซะแล้ว อย่างแน่นอนนะคะและนี่คือ3วิธี ที่จะทำให้เขาพาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนและครอบครัวรวมถึงเปิดตัวคุณผ่านทางโซเชียลมีเดียนั่นเองโอ้ยนะจดจำและนำไปใช้เขาจะได้พาคุณไปเปิดตัวกับเพื่อนและครอบครัวแล้วก็พาคุณไปเปิดตัวทางโซเชียลมีเดียด้วยยังไงล่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองให้มากนะคะ
คุณเป็นคนอ่อนหวานแล้วก็ไม่เสแสร้งค่ะความดีโดยเนื้อแท้ของคุณตรงนี้จะทำให้คุณเอาชนะใจทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ค่ะนี่คือพลังงานที่ confirm และยืนยัน คุณงามความดีความน่ารักความสดใส แล้วก็ความจริงใจที่คุณมีทำให้คุณได้รับรู้และมั่นใจในคุณงามความดีของตัวเองได้เลยว่าความอ่อนหวานความอ่อนไหวความอ่อนโยน ความจิตใจที่งดงาม ความจริงใจที่ไม่เสแสร้งที่คุณมีความดีโดยเนื้อแท้ที่คุณมีจะส่งผลให้คุณสามารถเอาชนะใจผู้คนได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก มีโอกาสเหลือเกินว่าหากคุณโสดอยู่คุณแอบชอบใครคุณรู้สึกดีๆกับใครความดีโดยเนื้อแท้ของคุณจะทำให้เขาเห็นคุณงามความดีตรงนี้แล้วคุณจะเอาชนะใจเขาได้อย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของคุณหากมันซับซ้อนหรือมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะหรืออาจจะมีช้อยมีตัวเลือกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกก็แล้วแต่ต้องบอกเลยค่ะความน่ารักของคุณความอ่อนหวานความอ่อนไหวความอ่อนโยนความจิตใจดีความจริงใจที่ไม่เสแสร้งของคุณความดีโดยเนื้อแท้ของคุณจะทำให้คุณเอาชนะใจเขาได้อย่างแน่นอนและสุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าเมื่อเขาเห็นคุณงามความดีตรงนี้ของคุณแล้วยังไงยังไงเขาก็เลือกคุณเป็นคนสุดท้ายของชีวิตอย่างแน่นอนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ทั่วๆไปการงานธุรกิจนะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเพื่อนฝูงนะคะ ความสัมพันธ์มิตรไมตรีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยความอ่อนหวานความอ่อนโยนความจริงใจความไม่เสแสร้งของคุณจะทำให้ผู้คน มีความรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เขาจะเห็นคุณงามความดีของคุณตรงนี้แล้วก็จะ ให้สิ่งดีๆหรือมอบสิ่งดีๆหรือมอบการอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับคุณอย่างดีตลอดไปอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นขอยึดมั่นในคุณงามความดีของคุณไว้ความอ่อนหวานความอ่อนโยน ความใจดีความมีน้ำใจความจริงใจที่ไม่เสแสร้งใครตรงนี้ต้องบอกเลยจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสดใสจะทำให้ใครๆก็หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้จะทำให้ใครๆก็รู้สึกว่าคุณน่ารักน่าเอาใจใส่ จะทำให้ใครๆรู้สึกว่าคุณสามารถเอาชนะใจทุกคนได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะคะใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ